สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Food for Thought นะคะ ในรูปแบบของพอดแคสต์ที่เราจะทำอาหารสมองอร่อยอร่อย มาให้กับชาว CP สาระความรู้ ที่จะเป็นทั้งความรู้ในการทำงาน และแรงบันดาลใจกำลังใจในการทำงานนะคะ ครั้งที่แล้วนั้นเนี่ยเราให้คุณสุปานีชนะชัย มาเป็นคนปรุงอาหารสมองให้กับเรา แต่เรายังไม่เต็มอิ่ม ถึงแม้ว่าอาหารจานนั้นจะอร่อยแสนอร่อยแค่ไหนก็ตาม แต่เราคิดว่าคนที่ปรุงอาหารสมองได้อร่อยขนาดนี้ น่าจะมีอีกจานหนึ่งมาคุยกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราไปพบกับคุณสุปราณีต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
คุณเปิ้ลขาคราวที่แล้วเราคุยกันไปเยอะเลยนะคะ ยังมีอะไรคาค้างอยู่ในใจที่อยากจะเติมเสริมไหมคะ
ค่ะก็จริงๆตอนแรกเนี่ยก็ยังกังวลว่าจะอัปเดตเรื่องนี้ดีไหมนะคะแต่ว่าคิดว่าวันนี้อยากจะบอกกับทุกท่านที่รับชมอยู่ด้วยค่ะว่าจริงๆแล้วงาน QA/QC หรืองานเรื่องของ Food Safety Culture ที่ตอนแรกที่เราได้คุยกันค่ะอาจารย์จริงๆแล้วในโลกของธุรกิจนะคะเราเองนะคะอยากจะแชร์ในมุมมองที่ว่าณวันนี้เนี่ยเรามองเรื่อง Food Safety เป็นสำคัญเนี่ยถ้าเกิดเราผลิตแล้วมีปัญหาเรื่อง Food Safety เราคือทิ้ง
ค่ะ
อันนั้นเรียกว่า food loss หรือ food waste ก็คือเกิดของเสียขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มองแค่เรื่อง food safety ค่ะเรามองเรื่อง food loss food waste เนี่ยเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของอาหารแล้วก็ความยั่งยืน
ค่ะ
นะคะการที่เราทิ้งสินค้าไปทิ้งวัตถุดิบทิ้ง work in process ที่เราผลิตไปเนี่ยนั่นแหละเรากำลังสร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยและอาจจะเกิดความไม่มั่นคงในอาหารเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งองค์กรของ CPRAM เนี่ยเราก็ได้นำในเรื่องของนโยบายจากคุณวิเศษนะคะที่ท่านได้พูดถึง Food 3S นะคะเราจะต้องทำเรื่อง Food Safety Food Security และ Food Sustainability นะคะซึ่งงานของ QA หรืองานประกันคุณภาพเนี่ยก็เข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของ Key Owner ในการทำ3เรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
สุปานีได้ดูแลเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ DJSI หรือ SDGs ความยั่งยืนของ CPRAM นะคะก็คือดูแลในเรื่องของ Goal การจัดการ Supply Chain อย่างรับผิดชอบแล้วก็ดูแล
ค่ะ
Goal ในเรื่องของการจัดการเรื่อง Food Waste หรือมุ่งสู่
ค่ะ
Zero Waste to Landfill
ค่ะ
สุปานีก็เลยเล็งเห็นว่านะคะในบริบทของ QA เนี่ยคุณอย่ามองของเสียเนี่ยมันคือสิ่งที่เรามั่นใจและปลอดภัยไม่ส่งให้ผู้บริโภคแต่เรากำลังทำให้ต้นทุนของบริษัทเราเนี่ย
อืม
นะคะเกิดการแข่งขันได้น้อยลงใช่ค่ะ
และสินค้าก็จะแพงขึ้นสำหรับผู้บริโภคสำหรับที่เราจะต้องคุ้มทุน
ใช่ค่ะเกิด food loss food waste ของวัตถุดิบเริ่มต้นอันนั้นก็คือเกี่ยวกับความมั่นคงและยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะบอกว่าความยั่งยืนก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องต่อยอดจาก Food Safety แต่จริงๆแล้วมันก็คือบริบทในเรื่องเดียวกันไม่เกิดของเสียไม่เกิดการกระทบกับสิ่งแวดล้อมและจะไม่กระทบกับความมั่นคงในอาหารในอนาคตนะคะซึ่งการที่เราจะทำเรื่องของ Food 3S ได้สำเร็จเนี่ย สุปราณีมองถึงระบบที่สุปราณีคิดว่าเป็นประโยชน์ในอุตสาหกรรมอาหารก็คือ เรื่องของการทำ TQM อาจารย์พูดไปตอนต้นเยอะละนะคะคือการมุ่งเน้นลูกค้านะคะ สิ่งสำคัญถัดมาคือ TPM Total Productive Maintenance ก็คือการบำรุงรักษาแบบทวีผลแล้วก็ทุกคนมีส่วนร่วม
ค่ะ
เขาจะมองว่าจริง ๆ แล้วงานที่เราทำทุกอย่างเนี่ยมันคือสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น QA แต่เราจะเปลี่ยน concept การมองก็คือ QM Quality Maintenance นะคะการที่เราจะวางมาตรการป้องกันนะคะแล้วก็การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยใช้ Figure 8 Model นะคะก็คือเป็น Infinity Loop ก็คือปัญหาเนี่ยเราสามารถแก้ได้ตลอดนะคะแล้วก็อย่าคิดว่ามาตรฐานที่มีอยู่แล้วมันจะจบสิ้นแค่นั้นนะคะมันต้องมี the best the best ไปเรื่อยๆค่ะอาจารย์ซึ่งตรงนี้
ค่ะ
TPM ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการมองอย่างเป็นระบบแบบ proactive นะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของ
ค่ะ
prevention มากกว่า correction นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เรื่องของการ
ค่ะ
loss ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะที่เราเรียกว่า cost of quality เนี่ยทำให้การแข่งขันเราดีขึ้นค่ะอาจารย์
ค่ะ
ขออนุญาตอธิบายค่ะว่า cost of quality ให้อาจารย์รับฟังเล็กน้อย
ค่ะ
มีอยู่ 4 มิติค่ะ คือเวลาที่ธุรกิจทั่วไปมองเราจะมองเรื่อง complain เรื่อง recall เนี่ยเป็นเรื่องของ external failure
โอเคคนบ่นคนเอามาคืน
ใช่ค่ะอาจารย์ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น internal failure ก็คือของที่มันเสียเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการของเรา
ค่ะ
นะคะ ก็คือภายในเป็นต้นทุนของเรา ต่อมาก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ appraisal cost appraisal คือ cost ที่เกี่ยวกับที่ QA ตรวจสอบ สุ่มตรวจเชื้อ สุ่มตรวจชิม ก่อนที่เราจะปล่อยจ่ายนี่คือ appraisal cost อีกอันหนึ่ง prevention cost ค่ะอาจารย์ prevention ก็คือ cost ที่เกิดจากการป้องกัน คือถ้าเกิดเขามองในระดับ global standard เนี่ยเขาจะมองว่าองค์กรไหนที่เกิด external failure internal failure เยอะๆเนี่ยแสดงว่าเรากำลังมีปัญหา
อืม
นะคะ แล้วเราก็จะต้องตรวจเยอะไปหมดเลย ถ้าเกิดว่าของเสียก็เยอะไปที่ลูกค้าก็จะเยอะตรวจไปหมดเลยซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไร
ค่ะ
สิ่งสำคัญของธุรกิจที่ต้องทำก็คือ เราต้องมาวางเรื่องของ prevention cost ให้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซื้อเครื่องอุปกรณ์เครื่องจักรในเชิงป้องกัน เช่นเครื่อง metal X-ray เนี่ยจำเป็นในธุรกิจอาหารนะคะ ถึงแม้เราจะมีกระบวนการคัดเลือกซัพพลายเออร์แต่สุดท้ายแล้วทุกกระบวนการอาจจะยังมีความเสี่ยงอยู่
ต้องไม่มีสารหนักใด
ใช่ค่ะ การไปแอปพูบต้นทางการที่มี supply chain ที่ดี อันนี้คือความได้เปรียบของธุรกิจเรานะคะ โดยเฉพาะธุรกิจอาหารเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเกือบ100%ของปัญหาเราเกิดจาก supply chain ต้นน้ำ
ๆเราก็ต้องดูทุกขั้นตอน
ที่เรา ใช่ค่ะ เราต้องไปยกระดับ เราต้องไปให้ความรู้ในเชิงป้องกันเขายังไง เพื่อให้เขามีความรู้ตรงนี้เพิ่มเติม
ค่ะ
ซึ่งเมื่อทำเรื่องของ TPM แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดจะเกิดเรื่องของ Lean Lean ก็คือ just in time เกิด freshness management ในธุรกิจอาหาร
ไม่มีแฟตพูดง่ายๆทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีส่วนเกินเพราะเราจะตัดส่วนเกินออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือโดยสรุปก็คือนอกเหนือจากทำ Food Safety Culture ให้แข็งแรงแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คืออยากให้นำ TPM นะคะ Lean เข้ามาลองประยุกต์ในธุรกิจนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดการแข่งขันที่ยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ช่วยดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วสิ่งที่พี่เปิ้ลพูดมาเนี่ยพี่ว่าเรากำลังพูดถึง initial cost ก็หมายความว่าความเสียหายเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเราพูดถึงในยุคนี้เนี่ยที่คนเรามักจะ
ค่ะ
report ประสบการณ์ในพื้นที่โซเชียลมีเดียพี่ว่าอันนั้นเนี่ยมัน multiply เยอะเลยนะครับสมมติว่าเราเองพลาดไปนิดหนึ่งเนี่ยแล้วโดนดราม่าขึ้นมาในโซเชียลมีเดียเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ยเราคุยเป็น initial cost คุณเสียนู่นเสียนี่เสียนี่แต่นั่นมันคือ one time แต่ถ้าเกิดเมื่อมันไวรัลไปปั๊บเนี่ยโอ้โหมัน multiply ไม่รู้กี่เท่า ดังนั้นจึงต้องระมัดระวัง เอาล่ะคุณเปิ้ลทำอะไรเข้มขนาดนี้ ขอถามว่าที่ทำงานอยู่ตรงเนี้ยความภาคภูมิใจอยู่ที่ตรงไหนอะไรยังไง
ก็ก่อนที่จะพูดถึงความภาคภูมิใจโดยสรุปนะคะอาจารย์ก็ต้องบอกว่าตอนที่เราเรียนจบเนี่ยแน่นอนว่าเครือ
ค่ะ
CP เนี่ยเป็นบริษัทที่ทุกคน อยากจะทำงานด้วย
ใครก็อยากทำงานด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงที่สุดละ
ใครก็อยากเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่เราได้เข้ามาทำงานในเครือ CP หรือ CPRAM นะคะ ก็จะบอกว่าความภูมิใจก็คือ ในทุกตำแหน่งที่เราได้ทำงานเนี่ยเราได้รับโอกาสที่ดี มีงานให้ทำเยอะมากอาจารย์ที่เขาบอกว่า CP ทำงานหนักเนี่ยเรื่องจริง <laughs> แต่สุดท้ายแล้วในเรื่องของงานหนักเนี่ยก็ทำให้เราเกิดการเรียนรู้เกิดทำให้เราเกิดลองผิดลองถูก แล้วก็เกิดสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะเรียกว่านวัตกรรมก็ได้
อือฮึ อือฮึ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะอาจารย์
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรความภาคภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของ CPRAM
เอาละค่ะขอถามต่อแล้วที่อยากจะเป็นอย่างคุณเปิ้ลวันนี้ ต้องทำตัวยังไงบ้างครับถึงจะมีโอกาสอย่างนี้
งาน QA QC เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะอาจารย์ที่เราจะทำแบบให้มันสำเร็จได้ต้องบอกว่าเราต้องแบบมีทัศนคติในเชิงบวกมากๆเลยอาจารย์ในการทำพวกนี้เพราะว่าวันๆเราจะเจอปัญหาเนาะเดี๋ยวลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
complain หรือหน่วยงานถัดไปอาจจะบอกว่างานของเราไม่มีคุณภาพ
อืม
ไปดูซัพพลายเออร์ต้นทางให้หน่อยดีว่าวัตถุดิบทำให้ดีกว่านี้ได้ไหม
ค่ะ
คือต้องยอมรับว่าทัศนคติเชิงบวกเนี่ยสำคัญมากๆในการทำงานอาชีพ QA QC หรือจริงๆอาจจะทุกอาชีพก็ว่าได้ค่ะอาจารย์ แต่งาน
ค่ะ
QA QC เนี่ยมันจะเป็นงานยากตรงที่ว่า output ของเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปริมาณการผลิตที่เราผลิตได้ต่อวัน แล้วจนไปถึงลูกค้าได้ตามที่ยอดสั่ง แต่งานของเราเราเชื่อมั่นว่าถ้าคุณภาพไม่ได้ ขายไม่ได้เหมือนกันค่ะอาจารย์นะคะ
อืม
บางคนอาจจะมองว่างาน QA เนี่ยมันคือ cost แต่เรามองว่าเราเป็น profit ค่ะอาจารย์
อืม
เพราะว่าเรื่องคุณภาพเนี่ย ถ้าเกิดเราทำได้ดีและยั่งยืนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรดีอะลูกค้ายังไงก็รักเราอาจารย์ คือความไว้วางใจมันจะเกิดขึ้น
ค่ะ
นะอาจารย์ก็คือเนี่ยแหละทัศนคติเชิงบวกเนี่ยสำคัญมากๆ อันที่สองก็คือเพียรพยายามอาจารย์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจว่าเราทำไปเพื่ออะไรอ่ะเราจะไม่ละทิ้งไม่ว่าปัญหานั้นมันจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะ ก็คือต้องพยายามที่จะต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาต้นทางกระบวนการของเราจนถึงทำงานร่วมกับลูกค้านะคะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าเราเป็นเพื่อนเราอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าเราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนี่ยยังไงเราก็อยากแก้ไขอยากปรับปรุงให้เขาฉะนั้นเนี่ยคำว่าเพียรพยายามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่ เราต้องไม่ละทิ้งกับสิ่งที่แม้เราจะเจออุปสรรคเราต้องก้าวข้ามไปให้ได้อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
คือไม่ว่าเราจะทำงานหน้าที่อะไรก็ตามนะครับ เรามีศักยภาพแค่ไหน ใช้ศักยภาพให้เต็มที่ <coughs> อย่ากักศักยภาพด้วยการไปประเมินรายได้ ว่าถ้าเกิดฉันได้รายได้แค่นี้ฉันจะทำแค่นี้แหละ พอมีคนถามทำดีกว่านี้ได้ไหมได้แต่ไม่ใช่ราคานี้อย่าเป็นเช่นนั้นนะคะ คนเราทำงานเนี่ยให้งานมาก่อนเงินค่ะอย่าให้เงินมาก่อนงานแปลว่าต้องการงานที่ดีไม่ว่าเราจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าคนเราพิจารณาเงินก่อนว่าได้แค่นี้เพราะฉะนั้นฉันจะทำงานแค่นี้อันนั้นไม่มีทางที่จะทำได้ดีเด็ดขาดนะคะเมื่อเรารัก สิ่งที่เราทำ เมื่อเรารักลูกค้ารักเพื่อนร่วมงานรักองค์กร เราก็ทำงานของเราให้เต็มศักยภาพ นะครับและเมื่อเราทำเต็มศักยภาพโดยไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องรายได้หรืออะไรคำนึงแต่ว่าเรากำลังจะทำดีกับองค์กรทำดีกับเพื่อนร่วมงานไม่ให้เพื่อนร่วมงานเดือดร้อนจากการทำงานของเราและทำดีเพื่อลูกค้าถ้าอย่างนี้ยังไงเราก็มีคุณภาพงั้นถามคุณเปิ้ลต่อไป ถ้าคนเราอยากจะทำงานด้านคุณภาพ คุณสมบัติที่สำคัญของการจะทำงานด้านคุณภาพคืออะไร
เป็นคนดีอาจารย์
สรุปง่ายๆเลย
เป็นคนดีเป็นคนดี
ค่ะ
คือคำว่าคนดีก็คือเราต้องรู้ว่าความถูกต้องคืออะไร อันนี้คือหน้าที่เราโดยตรงเลย
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนดูมาตรฐาน
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนบอกว่าถูกต้องเนี่ยมันต้องถูกต้องจริงๆ เพราะว่าลูกค้านะไม่มีทางรู้หรอกว่าเขาซื้อสินค้าจากเราไปอะวันนี้มันจะมีปัญหาอะไรไหม แต่ถ้าเกิดเราเชื่อว่ามันทำถูกต้องแต่แรกอะยังไงสินค้าเราก็คือต้องดี
อืม
และได้คุณภาพอาจารย์
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือหัวใจสำคัญเป็นคนดี
คือคำสั้นๆคือคำว่าเป็นคนดี ทีนี้ ถามว่าในเมื่อเราเองทำดีของเราแต่แน่นอนองค์กรเราไม่ได้มาคนเดียวมีคนอื่นตั้งเยอะแยะ
ค่ะ ค่ะ
คุณเปิ้ลมีวิธีการสอนลูกน้องอย่างไรให้เขาเนี่ยเรียนรู้จากเราหรือให้เขามองเราเป็น role model ว่าเฮ้ยถ้าอยากจะทำงานอยู่ในหน่วยของคุณภาพคุณต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ เด็กสมัยนี้ก็ไม่ได้สอนง่ายนะคุณโต๊ะคุณเปิ้ลเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ถามจริงว่าสอนเด็กๆยังไงให้เขาเนี่ยสามารถที่จะทำงานร่วมกับเราได้ แล้วก็ซึมซับในสิ่งที่เราทำเพื่อผู้บริโภคสิ่งซึมซับสิ่งที่เราทำเพื่อองค์กรสอนเขายังไงครับ
สอนยังไงล่ะคะอาจารย์ จริงๆ ลูกน้องจะบอกว่าพี่เปิ้ลดุ
<laughs>
<laughs> เป็นขาโหดนิดนึง เป็นคนดุนะคะแต่ว่า
ค่ะ
เวลาที่เขามาทำงานกับเราเนี่ยให้เราคิดว่าเขาเป็นลูกเราอะ
อืมค่ะ
เพราะว่าลูกก็คือเราต้องดูแลเขายังไง ให้เขาเป็นคนดีเนาะแล้วก็น้องก็คือเขาเป็นน้องเราทำยังไงให้เขาเป็นคนดีและเป็นคนเก่งฉะนั้นเนี่ยก็คือเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะอาจารย์
คนเราเราจะไม่เหนื่อยกับงานตลอดเวลาหรอกนะ <laughs> เราก็ต้องมีความสุขส่วนตัวเราบ้าง
ค่ะ
เวลาที่คุณเป้ไม่ได้ทำงานเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างไรที่ทำให้ชีวิตเรานั้นมีค่าแล้วไม่ซีเรียสจนเกินไป เพราะเขาบอกว่าคนเราเนี่ย don't be too serious with your life นะคะคืออย่าเอาชีวิตจริงจังจนเกินไป มันต้องมีช่วงเวลาแห่งนันทนาการ มันต้องมีช่วงเวลาแห่งความสุขบ้างแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยถ้าเกิดนอกเหนือจากการทำงานด้วยความทุ่มเทแล้ว คุณเปิ้ลทำอะไร
ก็ปกติชอบออกกำลังกายค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะ
ก็มีไปวิ่งบ้างกับน้องๆนะคะอาจารย์นัดกันไปวิ่ง อาทิตย์หนึ่งก็2วัน3วันต่อสัปดาห์ ก็เป็นเหมือนกับสนามวิ่งก็คือเป็นเหมือนกับประชุมไปวิ่งไป แต่ไม่ใช่ขนาดนั้นค่ะอาจารย์แต่จริงๆก็คือจะบอกว่าคนเราเนี่ยการที่เราจะมีอายุที่ยืนนาน หรือที่เขาเรียกว่า health span เนี่ย
อือฮึ
มันไม่ได้อยู่ที่แค่การกิน
ค่ะ
นะคะ ก็คือการพักผ่อนอาหารการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะอาจารย์สุปานี้เชื่อว่าการที่เราจะส่งต่อคุณค่าที่เรามีให้กับคนอื่นเนี่ยเราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อยากชวนทุกคนทำค่ะอาจารย์
เพราะถ้าเกิดเขาบอกโอ้ฉันจะเป็นกับเมืองกับคุณเปิ้ลเหรอโอ้ยวันสี่วันดีห้าวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ป่วยไม่ใช่เนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องสุขภาพดีด้วย
ใช่ค่ะสุขภาพดี
คือจริง ๆแล้วเนี่ยคนหลาย ๆ คนก็อยากจะอายุยืน
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ายืนอย่างไม่มีคุณภาพก็ไม่รู้จะยืนต่อไปทำไมนะมันก็ต้องยืนอย่างมีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการเป็น role model ที่เราพูดเมื่อกี้นะคะ physical health เราจะต้องทำให้ลูกน้องเห็นว่าสุขภาพร่างกายเราดี mental health สุขภาพจิตเราก็ดีนะคะ แล้วก็ emotional health เรื่องของอารมณ์เรา EQ ของเราก็ต้องดี แล้วก็อย่าลืมสุดท้าย spiritual health ก็คือสุขภาพทางจิตวิญญาณ ที่เป็นคนเคารพกฎกติกา ยึดมั่นในคุณธรรมศีลธรรม ธรรมาภิบาลต่างๆนานา ถ้าหากผู้นำผู้ใด ดูแลสุขภาพทั้ง physical mental emotional แล้วก็ spiritual และถ้าลูกน้องทำตามยังไงยังองค์กรก็ต้องเจริญ เพราะว่ามีครบต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ
ค่ะอาจารย์
คำถามสุดท้ายครับ ถ้าเกิดใครสักคนหนึ่งเนี่ยอยากจะเป็น food scientist เป็นนักวิทยาศาสตร์อาหาร
ค่ะ
เขาจะต้องมีจิตใจแบบไหน เตรียมตัวแบบไหน ทัศนคติแบบไหน ค่านิยมแบบไหน จึงจะสามารถเป็น food scientist ที่ดีได้ครับ
ก็อันดับแรกเลยก็ต้องเรียน food sci ก่อนค่ะอาจารย์ ซึ่ง food sci เนี่ยก็มีเปิดในเกือบทุกมหาลัยนะคะ
แทบทุกมหาวิทยาลัยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่เรียน food sci เนี่ยเราณตอนที่เรียนเราอาจจะไม่รู้สึกว่าเอ๊ะเราจบมาแล้วเราจะไปทำอะไรนะคะแต่
บางคนเนี่ยถึงขนาดว่าบางวิชาวิชานี้เรียนไปทำไมอ่ะจริง
ค่ะ
ๆ เด็กที่เรียนอยู่ทุกวันนี้เขาไม่รู้หรอกว่ากว่าเราจะร่างหลักสูตรได้เนี่ยนะ
ค่ะ
คิดแล้วคิดอีกว่าวิชานี้จะมีประโยชน์อะไรจะเอาไปใช้อะไรต่างแต่เด็กบางคนมองไม่เห็นคุณค่าบางวิชาแล้วก็ถามว่าเรียนวิชานี้ไปทำไม
ใช่ค่ะพื้นฐานก็คือต้องเรียน food sci ก่อนแต่จริงๆก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
การเรียน food sci เนี่ยไม่ได้เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์อาหารเราจะเป็นแค่ QA QC นะอาจารย์
ค่ะ
สามารถที่จะต่อยอดไปทำงานได้หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์การตลาดเนี่ยจริงๆเขาต้องการ technical term มากๆกับคนเหล่านี้นะคะอาจารย์
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถที่จะต่อยอดได้ด้วยนอกเหนือจากเรียน food sci นะอย่างสุปานีเนี่ยก็เรียนต่อโทเป็น Food Innovation and Entrepreneurship อะค่ะอาจารย์
ค่ะ คนเรียน sci หรือคนเรียนเทคโนโลยี
ค่ะ ค่ะ
สอนการทำธุรกิจให้ง่ายกว่าสอนนักธุรกิจให้รู้ sci
ค่ะอาจารย์
<laughs> คือสมมติคุณจบบริหารธุรกิจมา แต่คุณต้องมาทำยา
ค่ะ
โอ้ยการจะสอนนักธุรกิจไอ้คนที่เรียนบริหารธุรกิจคนหนึ่งเข้าใจอุตสาหกรรมยาใช้เวลานานมาก
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคนเรียนเภสัชเข้าใจอุตสาหกรรมยา แล้วมาเรียนเรื่องการทำธุรกิจง่ายกว่าเยอะ
ค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นการที่คุณเรียน food science มา และพยายามจะเข้าใจ business concept marketing concept ง่ายกว่าที่จะเอาคนเรียน marketing มาเรียนรู้ food science ค่ะ
ค่ะอาจารย์ก็นอกจากข้อที่หนึ่งแล้วถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ passion นะอาจารย์
แน่นอน
ต้อง
ต้องทำด้วยความรัก
ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าจริงๆไม่ได้ว่า food sci แล้วมาเป็น QAQC อย่างที่ได้กล่าวไว้ แต่ว่าเราจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยเราต้องมี passion ก่อน
อืม
นะคะซึ่งตรงเนี้ยคือข้อที่สองที่สำคัญ
ค่ะ
นะคะถัดมาก็คือที่สุปานีพูดเรื่องความดีเนี่ยจริงๆก็คือเรื่องของจรรยาบรรณอาจารย์
ค่ะ
คือต้องมีความ มีจรรยาบรรณวิชาชีพอะอาชีพเนี้ยสำคัญมากๆ
ค่ะ
นะคะอย่างที่บอกว่าเรามีความรู้ในเชิงทฤษฎีวิชาการ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้ในทางที่ผิดก็คือผิด แต่ถ้าเกิดเรามาใช้ในทางที่ถูกมันก็คือเป็นประโยชน์กับผู้คน
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ อันนี้ก็คือสำคัญมากคือความเป็นจรรยาบรรณวิชาชีพ
ค่ะ
ถัดมาก็คือ ความ พยายาม
ค่ะ
ความพยายามซึ่งสุปนีพูดไปก่อนหน้านั้นแหละ คือเราต้องไม่รู้สึกว่าปัญหามันคือเรื่องที่เราจะละทิ้งมัน แต่เราต้องพยายามทำให้มันเปลี่ยนแปลง สร้างวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการมีบทเรียนที่ดียังไงเราถึงผ่านตรงนั้นมาได้
อืม อืม
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราอาจจะต้องมีการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เพราะว่าในเรื่องของงาน QA QC หรืองานตรวจสอบเนี่ยเรามีข้อมูลมหาศาลเลยนะอาจารย์จริงๆแล้วอะ Big Data นี่สำคัญมากๆเลย แล้วถ้าเกิดเรามาต่อยอดด้วยการนำเทคโนโลยีหรือ AI ที่แบบจะถามอะไรป้อนคำถามพร้อมเข้าไปแล้วคุณตอบได้เลยเนี่ยอันนี้คือ Speed and Quality ของธุรกิจเลย
ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่านี่แหละการที่คุณจะต้องมีความรู้มาทั้งหมดใดๆเนี่ยคุณต้องมีเครื่องมือ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องมือเนี่ยจะทำให้เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ในทุกอาชีพค่ะอาจารย์สุปานีเชื่อว่าอย่างนั้นค่ะ
โอเคค่ะคุณเปิ้ลขาเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอข้อสรุปนะคะ ที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยนะคะเอาเป็นว่า เมื่อคุณอยากจะทำงานในสายอาหารนะครับขอคำสรุป 3-4 คำว่าถ้าอยากจะทำงานสายอาหารและเป็นอาหารที่มีคุณภาพสำหรับผู้บริโภค คำ 3-4 คำที่คุณคำนึงถึงคืออะไร
คำแรกเลยนะอาจารย์ จริงๆแล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือ trust เลย
อ่าโอเค
trust เนี่ยคือความไว้วางใจ
ค่ะ
ที่ทุกคนมีให้กับเราจริงๆมันไม่ได้หมายแค่ว่าไม่ได้หมายความว่าอาหารที่เราผลิตเนี่ยขายได้
ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะคือตัวตนของเราที่เป็นที่ประจักษ์และก็ถูกยอมรับจากไม่ใช่แค่องค์กร
ค่ะ
แต่ก็คือภายนอกองค์กรด้วยที่ถ้าพูดถึง CPRAM QA เป็นใครเขานึกถึงเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอันเนี้ยคือแบบ trust ที่เราได้รับจากทุกคนนะอาจารย์มันหมายถึงว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยทุกคนเห็นว่าเนี่ยคือความไว้วางใจที่เรากำลังส่งต่อให้คนอื่นและคนอื่นก็ไว้วางใจเรา
ค่ะ
สุดท้ายแล้วสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็คือการได้สร้าง trust ให้กับทุกคน แล้วก็ส่งต่อสิ่งที่ดีๆให้กับผู้คนอาจารย์เนี่ยคือสิ่งที่คิดว่าไม่ว่าเราจะ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานไปถึงอายุช่วงเวลาไหนอ่ะเราสามารถที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนอ่ะ giving and sharing อาจารย์
จ้ะโอเคครับคืออยากจะสรุปว่าอย่างนี้นะคะว่าเวลานี้ ผู้บริโภคจะมีความรู้สึก cynical กับธุรกิจ คำว่าความรู้สึก cynical กับธุรกิจคือเขาไม่ไว้วางใจ เวลาเขาได้ยินคำพูดคำจาอะไรที่เป็นการโฆษณาเขาจะเป็นจริงอ่ะ โมอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึก cynical เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรก็ตาม ถ้าเราสามารถ gain trust ได้รับความไว้วางใจ จากผู้บริโภค นะครับ ทำให้ผู้บริโภคมองว่าเราคือ trusted friend who know how to please me นี่คือเพื่อนที่ฉันไว้ใจได้และเขารู้ว่าจะเอาใจฉันอย่างไร เมื่อทำอย่างนี้ได้ปั๊บแบรนด์ของเราเนี่ยจะเป็นแบรนด์ซึ่ง เขาเอง committed เขาจะมุ่งมั่นอยู่ที่แบรนด์เราเขาจะภักดีที่แบรนด์เราคุณเปิ้ลมีอะไรจะเติมอีกไหมคะ
ก็ ในบทสรุปของ QA นะคะอาจารย์จริงๆ
ค่ะ
QA ก็คือไม่ใช่แค่ผู้ตรวจ
ค่ะ
แต่เราเรียกได้ว่าเราเป็นคู่ชีวิตค่ะอาจารย์
อ่า
ซึ่งคู่ชีวิตก็คือเราจะคอยสนับสนุนนะคะเราไม่ใช่แค่ผู้ตรวจประเมินอย่างที่กล่าวมานะคะแต่เราจะเดินเคียงข้างคู่กันกับองค์กรนะคะเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไปค่ะอาจารย์
ด้วยคำว่ารับประกันนะคะเพราะ
ใช่ค่ะ
QA มันคือ Quality Assurance คือการรับประกัน มันเป็นยุคสมัยที่ เราไม่ได้ใช้ QC ซึ่งเป็น reactive ผลิตแล้วมานั่งตรวจชิ้นไหนทิ้งชิ้นไหนเก็บ แต่เราทำ QA Quality Assurance เราทำแบบเชิงรุกแบบ proactive ให้มั่นใจว่าผลิตออกมาแล้วมีคุณภาพแน่นอนข้อบกพร่องไม่มีดูแลทุกขั้นตอน ลงรายละเอียดทุกขั้นตอนร่วมมือกันทุกฝ่าย Top Management Mid Management จนถึง Worker จึงกลายเป็น Total Quality Management ซึ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญสำหรับในการที่เราจะ retain ลูกค้าที่มีความภักดีกับเราตลอดไปนะคะเอาละค่ะวันนี้เราคงจะได้ทานอาหารอร่อยไปอีกหนึ่งมื้อเป็นอาหารสมองที่เปลี่ยนไปด้วยความรู้กำลังใจและแรงบันดาลใจนะคะวันนี้เราสองคนและทีมงานลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ